จะทรงงานหนักยิ่งในแผ่นดินจนแทบไม่มีเวลาเพื่อความสำราญพระราชาลือไทยส่วนพระองค์หากทรงมีเวลาเพื่อพระบรมราชชนนีอยู่เนืองนิดสงสัยพระราชาลือไทยเป็นที่ยิ่งในทุกเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชชนนีไม่เคยทรงลักเลยที่จะแสดงออกซึ่งความรักใคร่ความเอื้ออาทรความผูกพันระหว่างแม่กับลกูกทุกครั้งที่มีโอกาส มาตอนหนึ่งหมอเขาบอกมาแล้วก็โทรศัพท์มาบอกว่าต้มเด็จท่านอาการไม่ดีก็เลยไปเฝ้าไปเฝ้าแล้วก็เห็นว่าอาการดีขึ้นบ้างแล้วก็ท่านลืมประเนตนท่านเห็นเออกลับบ้านไปสักที มามาอยู่นานแล้วกลับบ้านก็กลับบ้านแต่วันรุ่งขึ้นหมอก็บอกว่าไม่ดีต้องเข้าโรงพยาบาลในที่สุดก็เลยไปฟ้าด้วโ,โรงพยาบาลเกือบทุกวันและราการก็ไม่ค่อยดีนักเพราะว่าไม่ไม่มีทางที่จะถวายเยียวยา หมอก็ทันเป็นที่ก็เยียวอย่าอะไรไม่ได้จนสวรรคตแต่ว่าเมื่อสวรรคตก็ดีใจอยู่อย่างว่าลูกของท่านทั้งสองก็อยู่ด้วยจับพระหัตถ์อยู่และหลานที่ท่านรักที่สุดเพราะว่าท่านเลี้ยงมาแล้วหลานนั้นก็เลี้ยงท่านมา,าก็มาจับพระหัตถ์ด้วยก็สามคน แล้วก็ท่านก็สวรรคตรอย่างเรียกว่าอย่างสงบสมเด็จท่านเคยรับสั่งมานแล้วอย่างน้อยสิบปีรับสั่งว่าแม่นี่าเกิดแก่มากจะตายเมื่อไหร่ก็ได้แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ไม่ให้ร้องไห้เาะเป็นของธรรมด,ดาคนเราก็ต้องตายฉะนั้นที่ท่านสิ้น แล้วก็ได้เห็นความรักความนับถือที่คนทั้งชาติมีต่อท่านก็รื่งใจรื่งใจว่ามีแม่ที่คนรักที่ถือว่าท่านเป็นเป็นสมเด็จย่า ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่เคย <c oughs> เคยเห็นมาะครังไม่ได้เลยบอกไม่ถูกยิ่งกว่าพ่อยิ่งกว่าแมา่วาถูกพันที่เรามีต่อชัานอยากจะทำอะไรจะไหวต้านทุกๆอย่างที่ท่านทรงโปรดน้าอะไรจะเปลี่ยนไม่ได้น้าพระไทยก็หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เเเกกิิิดดชชช้าาาาหหนนทไยียวุตปแม้เสด็จลาล่วงสู่สวรรคาลัยประทับอยู่บนฟากฟ้าสุราลัยเพราว่าสมาชิกทุกพระองค์ในราชสกุลมหิดลได้ทรงดำรงงพระองค์เดินตามรอยเท้าพ่อและแม่สืบสารพระราชปณิธาน ในสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนีฉันเดินตามรอยเท้าอันรวดเร็วของพ่อโดยไม่หยุดผ่านเข้าไปในป่าใหญ่หน่ากลัวทึกแผ่ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุดมืดและกว้างมีต้นไม้ใหญ่ๆเห,หมือนหอคอยที่เข้มแข็งพ่อจา๋าลูกหิวจะตายอยู่แล้วและเหนื่อยด้วยดูสิจ๊ะ เลือดไหลออกมาจากเท้าทั้งสองที่บาดเจ็บของลูกลูกกลัวงูเสือและหมาป่าพ่อจ๋าเราจะถึงจุดหมายปลายทางไหมลูกเอย๋ยในโลกนี้ไม่มีที่ไหนดอกที่มีความเรื่นรวมและความสบายสำหรับเจ้าทางของเราไม่ได้ปูด้วยดอกไม้สวยๆจงไปเถิดแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเจ้าพ่อเห็นแล้ว ว่านาำตามเนื้ออ่อนๆของเจ้าเลือดของเจ้าเปรียบดังทับทิมบนใบหญ้าใกล้น้ำน้ำตาของเจ้าที่ไหลต้องพุ่มไม้สีเขียวเปรียบดังเพชรบ,บนมรกตที่แสดงความงามเต็มที่เพื่อมนุษยชาติจงอย่าละความกล้าเมื่อเผชิญกับความทุกข์ให้อดทนและสุข,ขุมและจงมีความสุขที่ได้ยึดอุดมการที่มีค่าไปเถิด ถ้าเจ้าต้องการเดินตามรอยเท้าพ่อ